อยู่เหนือแผ่นเปลือกโลกทำให้เกิดแมกมา แมกมานี้มักจะมีความหนืดสูงมากเนื่องจากมีปริมาณซิลิกาสูง จึงมักไม่ถึงผิวดิน แต่จะเย็นตัวลงและแข็งตัวที่ระดับความลึกอย่างไรก็ตามเมื่อถึงผิวดินจะเกิดภูเขาไฟขึ้น ดังนั้นเขตมุดตัวจึงล้อมรอบด้วยภูเขาไฟหลายลูกที่เรียกว่าภูเขาไฟโค้งตัวอย่างทั่วไปได้แก่ภูเขาไฟในวงแหวนแห่งไฟแปซิฟิก เช่นภูเขาไฟแคสเคดหรือหมู่เกาะญี่ปุ่น หรือหมู่เกาะทางตะวันออกของอินโดนีเซียจุดร้อน Hotspots คือพื้นที่ภูเขาไฟที่เชื่อกันว่าก่อตัวขึ้นจากกลุ่มควันของเนื้อโลก ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเสาของวัสดุร้อนที่พุ่งขึ้นจากขอบเขตแกนกลาง เนื้อโลกเช่นเดียวกับสันเขากลางมหาสมุทรหินเนื้อโลกที่พุ่งขึ้นจะเกิดการละลายจากความดัน ซึ่งก่อให้เกิดแมกมาปริมาณมากเนื่องจากแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวผ่านกลุ่มควันของเนื้อโลกภูเขาไฟแต่ละลูกจึงหยุดทำงานเมื่อลอยออกจากกลุ่มควัน และเกิดภูเขาไฟลูกใหม่ขึ้นตรงจุดที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวผ่านกลุ่มควันเชื่อกันว่าหมู่เกาะฮาวายก่อตัวขึ้นในลักษณะนี้